สวัสดียามเย็นเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สถานีรถไฟคลองตัน วันนี้นะครับมาชมขบวน 284 นะครับจุกเสม็ดกรุงเทพ วันนี้ก็พ่วงตู้รถไฟไทยทำมาด้วยนะครับ อัลสตอม 4146 ทำขบวน วันนี้นะครับขบวน 284 มีของดีท้ายขบวน ตู้รถไฟไทยทำ มาอีกหนึ่งวันนะ เวลา 18 นาฬิกาพอดีนะครับเพลงชาติพอดี วันนี้รถล่าช้านิดหน่อย รถก็จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตันนะครับ เดี๋ยวมาดูตู้รถไฟไทยทำ วันนี้เขาก็มีโอกาสนะไป จัดแสดงนะครับที่ป้ายอยู่รถพระจอมเกล้าเสียดายวันนี้ผมทำงานเลยไม่มีโอกาสได้ไปชม แต่ไม่เป็นไรนะโอกาสต่อไปคงจะมี นี่นะครับ สุดยอด ท้องฟ้าก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับผมช่วงนี้หน้าหนาวก็ต้องเข้าใจกันหน่อย แต่ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับสถานีต่อไปก็คือที่อยู่รถอโศก ด้านบน Airport Rail Link วิ่งนะครับผมรถไฟฟ้า ก็สวยงามดีนะรถธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเพราะว่ามีตู้รถไฟไทยทำมาด้วย นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นที่สถานีรถไฟคลองตันถ้าบรรยากาศมืดไปหน่อยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆท่านผู้ชมด้วย ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ เราพบกันใหม่สวัสดีครับ